สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับลูกค้าครับวันนี้เจอกันในวันที่ 8 มิถุนายนนะครับวันนี้นะครับลูกค้าผม ขออนุญาตนะครับทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Nissan Big M นะครับตัวนี้จดทะเบียน 2539 นะครับหรือว่าเป็นรถยนต์ปี 96 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 cc นะครับพวงมาลัย power แท้เดิมจากโรงงานนะครับเป็นรถบ้านแท้สภาพเดิมๆนะครับผมไม่เคย ทำงานแบบว่าไม่เคยบรรทุกหนักนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับสภาพเดิมๆไม่เคยชนนะครับผมนะฮะลูกค้าตัวนี้ได้เป็นฝาแดงนะครับฝาแดงจอโค้งนะครับผมพวงมาลัย power ด้วยนะครับเบาสบายเลยนะครับตัวนี้เอกสารครบโอนนะครับคุณลูกค้าครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับพรบภาษีนู่นเลยลูกค้าปีหน้าเลยนะครับปี 2568 เลยนะครับผมโอเคครับถ้าคุณลูกค้าพร้อมแล้วนะครับผมจะขออนุญาตนะครับนำพาลูกค้าที่น่ารักของช่อง โบซื้อขายรถยนต์มือสองเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปได้เลยนะครับด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะฮะมากันเลยลูกค้า ตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือลูกค้านะครับล้อสวยมากๆเลยนะครับ เป็นล้อกระทะสวยมากๆเลยนะครับขอบ15นะครับ215/70 ขอบ15นะครับแล้วได้ยางใหม่ด้วยนะครับคุณลูกค้าครับได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยี่ห้อมิชลินด้วยนะครับผมลูกค้าครับยางใหม่แกะกล่องเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเฉพาะยางชุดหนึ่งก็ กี่บาท ลูกค้าก็น่าจะพอทราบราคากันบ้างนะครับแล้วยี่ห้อมิชลินด้วยนะครับคุณลูกค้าครับอันนี้ความคุ้มค่าคุ้มราคาที่ลูกค้าได้ไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับผมแล้วได้เป็นกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มด้วยนะครับลูกค้านะฮะ นี่แหละครับส่วนเรื่องของสีนะครับลูกค้าจะมีร่องรอยบ้างนะครับอันนี้สีเดิมๆนะฮะลูกค้าจะมีสีด่างๆบ้างนะครับอย่างนี้เลยนะครับผมให้เห็นถึงความชัดเจนนะครับคุณลูกค้าครับให้เห็นถึงความชัดเจนของเขานะครับเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆนะครับสีบางๆนะครับสีบางๆจะมีริ้วรอยบ้างจะมีซีดบ้างนะครับหลัง ตัวหลังคาก็จะมีซีดนะครับผมลูกค้าแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับนะฮะเรื่องของสีเนี่ยผมให้สภาพเดิมๆไปเลยนะครับผม เรื่องเครื่องช่วงล่างไม่ต้องห่วงลูกค้าเครื่องช่วงล่างดีแน่นอนนะครับแล้วไม่มีผุด้วยนะครับแค่สีเนี่ยไม่มีผุไม่มีดามนะครับแค่สีเดิมนะครับสภาพสวยมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าครับ เราไล่มาชมบรรยากาศรอบๆคันเลยนะครับ นะฮะส่วนเรื่องของกระบะนะครับก็จะมี แม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับลูกค้าครับบรรทุกของได้เลยนะครับผม นี่เลยครับ ผมชอบที่ยางเขาลูกค้ายางใหม่นะครับ ยางใหม่สวยมากนะครับคุ้มมากๆลูกค้าท่านใดได้ไปคุ้มมากๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องของแคสซีนะครับลูกค้า แคสซีสวยนะครับไม่มีผุนะครับ นะฮะย้ำว่าเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆนะครับคุณลูกค้าครับ นะฮะราคาคุณลูกค้าสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับไม่แพงจนเกินไปนะลูกค้าผมบอกได้เลยผมกล้าพูดเต็มปากเต็มคำไม่แพงจนเกินไปกับรถที่สภาพแบบนี้นะลูกค้านะ ฮะลูกค้าก็ลองวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับว่าแพงหรือเปล่านะครับ ถ้าลูกค้าชอบลูกค้าพึงพอใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ 085 575 4369 นะครับคุณลูกค้าครับ นะฮะ นี่เลยครับต่อมาก็เรื่องของสีฝั่งซ้ายนะครับสีสวยนะครับจะมีริ้วรอยบ้างนะครับลูกค้าครับตามอายุตามสภาพนะครับผมเรื่องของสีนะครับแต่ว่าสีแบบว่าไม่ได้แตกน่าเกลียดนะครับนะฮะลูกค้า นี่เลยครับสวยงามเลยนะครับ สวยงามแบบนี้ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าครับ เหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายกันอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะ นี่เลยส่วนเรื่อง กระบะ Isuzu TFR เมื่อวานนะฮะลูกค้าเมื่อวานนี้ขายลงขายก็วันนี้ลูกค้าจากจังหวัดนู่นเลยนะครับ ศรีสะเกษนะครับเดินทางมารับเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนจริงนะลูกค้านะ ฮะโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับตัวนั้นผมลงไว้ 79,000 นะก็จบจริงๆก็ 75,000 นะครับมารับเองผมให้เลย 75,000 ครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะลูกค้าขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับผม มีคอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามาใน Isuzu TFR สีขาวของผมบอกว่า พี่แกบอกว่า สภาพแบบนี้นะครับผมเขาบอกว่าเป็นเครื่องสีข้าวนะครับผมไม่เข้าใจว่าเครื่องสีข้าวเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่าสภาพแบบนี้เขาให้ 8,000 บาท ลูกค้า เขาให้ 8,000 บาทนะครับ Isuzu TFR สีขาวเมื่อวานที่ผมลงเขาให้ 8,000 บาทผมบอกเลยว่านะ ถ้าพี่ที่เป็นเจ้าของ คอมเมนต์นั้นนะครับถ้าได้ดูอยู่นะ ถ้ามี 8,000 บาท ผมขอซื้อคุณพี่เลย10คัน20คันทีเดียวผมซื้อได้แล้วผมให้คันละหมื่นด้วยนะครับลูกค้าผมไม่ได้ประชด นะครับคุณพี่ครับผมไม่ได้ประชดผมพูดจริงๆนะครับผมถ้าคุณพี่มี TFR นะครับผมสภาพแบบของผมเลยนะไม่ต้องดีกว่าผมก็ได้นะครับเอาแบบเดียวกันเลยนะครับผมไม่ต้องดีกว่าผมไม่ต้องแย่กว่าผมนะครับเอาแบบพอๆกันก็ได้นะครับลูกค้า ผมซื้อพี่ได้เลยผมขอซื้อพี่คันละ 10,000 บาท นะฮะผมให้แพงกว่าพี่ด้วยพี่ให้ผม 8,000 ใช่ไหมนะฮะผมให้พี่คันละ 10,000 บาทผมไม่ได้ประชดผมพูดจริงๆถ้าคุณพี่มีนะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลย 0855754369 โอเคครับจบเรื่องนี้ อ่ะเข้ามาต่อกันด้วย Nissan Big M ครับ มาเลยครับ เรื่องของสีสรุปให้นิดนึงคุณลูกค้าครับเรื่องของสีสีจะได้เป็นสีเดิมบางนะครับก็จะมีแบบว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเก็บมาเป็นบางชิ้นนะครับสีโดยรวมแล้วถือว่ายังโอเคอยู่นะครับลูกค้าสีจะมีซีดนะครับมีซีดบนหลังคานะครับมีฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของช่วงล่างลูกค้าสบายใจได้นะครับเครื่องดีแอร์เย็นวิ่งทางไกลได้นะฮะลูกค้าโอเคเข้ามารับชมการรีวิวข้างในกันต่อครับแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ เอาไปทีละเบาะ เบาะฝั่งซ้ายนะครับผมสภาพดีเลยนะครับหุ้มมาใหม่เจ้าของเดิมหุ้มมาใหม่นะครับสวยงามนะครับ ไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะครับ นะฮะคุณลูกค้านี่เลยชุดโอน ชุดนี้ลูกค้าสามารถนำไปโอนได้ที่จังหวัดของคุณลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับนำชุดโอนชุดนี้ชุดที่ผมมอบให้นะครับนำไปโอนได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็โอนได้นะครับผมเรื่องของการโอนผมรับประกันการโอน 1,000,000% โอนไม่ได้คืนรถคืนตังค์เต็มจำนวนที่ซื้อขายกับผมนะครับ มา ข้างในกันต่อ สวยงามแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ใครเร็วใครได้นะครับใครเร็วใครได้นะครับราคาไม่แพงจนเกินไปราคาถูกกว่านี้มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนลูกค้าสามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับแต่สินค้าของผมเนี่ย โบซื้อขายรถยนต์มือสองเนี่ยดีมีคุณภาพจริงถึงได้นำมาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะครับนะฮะ อุ๊บโอเคดูตรงแคปกันต่อครับ นี่เลยครับ ยินดีต้อนรับนะครับคุณลูกค้าครับยินดีต้อนรับสมาชิกท่านใหม่นะครับสามารถกดติดตามช่องของผมเอาไว้ได้นะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับรถเก๋งรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับอยากจะได้นะครับรถที่ดีมีคุณภาพรถที่ใช้งานได้จริงรถที่มีการรับประกันหลังการขายรถที่มีการรับประกันเรื่องของการโอนต้องโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับคุณลูกค้าครับโอเค ผ่านไปฝั่งซ้ายต่อไปผมจะพาคุณลูกค้าไปชมด้านในฝั่งคนขับกันบ้างครับมากันเลยครับ มากันเลยมากันเลยนะครับ Nissan Big M นะครับ ปี 96 นะครับพวงมาลัย power นะครับจอโค้งนะครับ ฝาแดงด้วยนะครับผมสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับ โอเคต่อไปประตูฝั่งคนขับครับ นี่เลยครับผมประตูฝั่งคนขับ นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนคุณลูกค้า 589,046 กิโลเมตรนะครับผม นะฮะโอเคเบาะคนขับนะครับ สภาพดีนะครับ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะครับผม นี่เลยครับ เบาะพับได้ปกตินะครับคุณลูกค้าโอเคต่อไปผมจะเปิดห้องเครื่องให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ ของดีอยู่ที่คนชอบนะคุณลูกค้าครับของดีอยู่ที่คนชอบเรื่องของราคาลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะครับผมตามพื้นที่ของคุณลูกค้าอยู่นะครับ นำมาเปรียบเทียบกันนะครับนำมาวิเคราะห์ดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผมกับราคาที่ผมจะลงขายนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบนะครับว่าราคาคันนี้อยู่ที่กี่หมื่นบาทนะครับโอเค ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงสักครู่เดียวนะครับ ปึ๊บ นี่เลยครับคุณลูกค้า ฝากระโปรงเดิมนะครับจากศูนย์จากโรงงานนะครับ ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะครับคุณลูกค้า ห้องเครื่องถือว่าสวยถือว่าสะอาดมากๆเลยนะครับ นี่เลยครับผม แผ่นเพจแผ่นอะไรยังอยู่ครบนะครับนะฮะคุณลูกค้า นะครับชมได้เลยนะครับ เครื่องดีนะครับสตาร์ทติดง่ายๆนะครับเครื่องไม่มีไอไม่มีควันนะครับ สามารถวิ่งทางไกลได้แน่นอนนะครับคุณลูกค้า วิ่งใช้งานข้ามจังหวัดต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายหายห่วงไร้ความกังวลนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนโอเคต่อไปผมจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ มากันเลย นะฮะ ฟึบขออนุญาตปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ1 2 3นี่ครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายๆนะครับคุณลูกค้าไม่มีงอแงนะฮะ เดี๋ยวครับผม เสียงเครื่องเงียบมากๆลูกค้าลองฟังเสียงนะผมจะเอากล้องเข้าใกล้ ตัวเครื่องยนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อไปผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับคุณลูกค้า ไม่มีกระตุกนะครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Nissan Big M นะครับปี 96 นะครับเครื่องยนต์ 2,500 cc พวงมาลัย power นะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดรถบ้านสภาพเดิมนะครับไม่เคยชนนะครับช่วงล่างไม่มีผุนะครับผมสภาพตัวรถ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับคันนี้ยางใหม่นะครับคุณลูกค้า ยางใหม่ทั้ง4เส้นใหม่เอี่ยมใหม่แกะกล่องเลยนะครับมิชลินด้วยนะครับผม ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้นะครับได้ในราคา 85,000 บาท 85,000 บาท คุณลูกค้าให้เร็วให้ไวเลยนะครับ 85,000 บาท ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าลูกค้ามารับเอง ผมลดราคาให้แน่นอน ลดค่าน้ำมัน ลดค่าเดินทาง ลดค่าเสียเวลาของคุณลูกค้าได้นะครับ แต่ถ้าหากอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้าน เรื่องของเงินนะครับผมสามารถเก็บปลายทางได้เห็นรถก่อนดูรถก่อนพึงพอใจ แล้วค่อยจ่ายเงินให้กับผมนะครับผมโอเค วันนี้ผมโบ้นะครับพร้อมกับ Nissan Big M คันนี้นะครับขออนุญาตกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป และก็คันต่อไปครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีบ้างครับ